เร่งแบบสายแบบกึ่งไฟฟ้า และก็แบบไฟฟ้าทำงานแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดละเอียดเลย เราอยู่กับมันทั้ง 3 แบบแล้ว ปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีข้อถกเถียงกันเยอะนะครับ เรื่องของคันเร่งสาย คันเร่งไฟฟ้า คันเร่งกึ่งไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานแตกต่างกันยังไง แล้วอะไรคือคันเร่งสายอะไรคือคันเร่งกึ่งไฟฟ้า เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังนะครับ คือหลักๆขอแยกเป็น 2 ส่วนก่อนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือไอตัวคันเร่งเนี่ยมันมีแบบสลิงและแบบไฟฟ้า สลิงก็คือจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยซ้ำนะครับ แต่ในส่วนของคันเร่งเนี่ยเราจะไม่คุยถึง มันจะเป็นสลิง มันจะเป็นไฟฟ้า อันนั้นเรื่องของมันนะครับ เราจะมาคุยที่ตัวนี้เลย ตัวลิ้นเร่งนะครับ ที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ เป็นลิ้นเร่งของ Yamaha R15 ตัวนี้เป็นตัวแทนของฝั่งคันเร่งสาย หรือว่าลิ้นเร่งแบบสายนั่นเอง คันเร่งสายก็คือว่าที่ปลอกแฮนด์เราเนี่ยเรามีสลิงเนาะ สลิงตัวนี้มันจะมาดึงกับไอตัวหมุนตัวนี้เขาเรียก เป็นลิ้นเร่งนะครับ เป็นตัวดึงลิ้นเร่งนะครับ ตัวนี้ ซึ่งเวลาเราบิดคันเร่งปั๊บเนี่ยสลิงมันดึงไอตัวนี้มันก็จะเปิด พอเปิดปั๊บเนี่ยอากาศเข้าเยอะขึ้น น้ำมันฉีดตามเยอะขึ้น เครื่องยนต์ก็จะเร่งรอบขึ้นไปนะครับ ก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้น อันนี้คือคันเร่งแบบสาย ลิ้นเร่งแบบสาย 100% ตัวต่อมาคือเรื่องของตัวคันเร่งกึ่งไฟฟ้านะครับ เป็นที่ถกเถียงกันเยอะแยะมากนะครับ ว่าเอ้ยรถรุ่นนั้นเป็นกึ่งไฟฟ้ารถรุ่นนี้เป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายในส่วนนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คันเร่งคำว่าคันเร่ง 100% เนี่ยไฟฟ้า 100% เนี่ยมันจะต้องถูกควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า 100% นะครับ อีกอันนึงคันเร่งกึ่งไฟฟ้ากึ่งไฟฟ้าที่นี้ก็คือว่า กึ่งเนี่ยมันแปลว่าครึ่งหนึ่งความหมายก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยยังทำงานด้วยกลไก และอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยทำงานด้วยไฟฟ้านะครับ ขอพูดในเคสนี้ก็คือคันเร่งกึ่งไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นแบบไหน อย่างแรกก่อนเลยไอ้ประกับคันเร่งของเราเนี่ยมันจะยังมีสลิงอยู่ ซึ่งอีสลิงตัวนั้นนะครับ มันก็จะยังมาดึงลิ้นเร่งอยู่นี่ ตัวนี้ก็จะยังมาดึงลิ้นเร่งอยู่ตัวนี้นะ โอ้ยมันแข็งจังโว้ย โอ้ยมันไม่เปิดละครับผมจะให้ดูอันนี้จะเป็น ลิ้นเร่งของน่าจะเป็น Z900 นะครับ นี่ อันเนี้ยชั้นบนเนี่ยจะเป็นลิ้นเร่งไฟฟ้าที่ ECU เป็นคนควบคุม แต่ถ้าสังเกตดูมันข้างในเนี่ยข้างในจะมีอีกหนึ่งชั้นนะครับ ไม่แน่ใจกล้องเห็นหรือเปล่าอ่ะเมื่อเราบิดคันเร่งสลิงนะครับ จะเห็นว่าลิ้นเร่งชั้นที่2เนี่ยมันจะเปิด เห็นไหม พอเราเปิดปิดเปิดปิดนี่มันก็จะเปิดปิดเปิดปิด อันนี้คือลิ้นเร่งชั้นล่างเนี่ยจะเป็นลิ้นเร่งกลไกที่สลิงเนี่ยมาดึงแล้วก็หมุนมัน แต่มันยังมีลิ้นเร่งชั้นบนตัวนี้ นี่ ตัวนี้จะถูกควบคุมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีมอเตอร์อยู่ตรงนี้นี่ชุดมอเตอร์อยู่นี่ ซึ่งมีหน้าที่ในการคอยควบคุมอีกหนึ่งชั้นคำถามคือแล้วกึ่งไฟฟ้ามันทำงานยังไง อธิบายแบบนี้ครับ คันเร่งแบบกึ่งไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำงานอยู่2 stage นะครับ แล้วแต่รถด้วยนะ Z900 ตัวนี้เป็น Z900 น่าจะเป็นปีแรกเลย ก็จะเป็นคันเร่งกึ่งไฟฟ้าแบบนี้แล้ว แต่ปีแรกเนี่ยมันยังไม่มี traction stage แรกของ การทำงานของคันเร่งแบบกึ่งไฟฟ้าคือว่า หน้าที่ของมันคือเอาไว้สำหรับ safety safety คืออะไร ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง สมมติคันเร่งค้าง คันเร่งข้างล่างเนี่ยที่เป็นสายสลิงมันค้างไปเลย แป๊บหนึ่งนะ นี่มันค้างมันเปิด 100%แบบนี้เลยนะครับ ก็คือสายสลิงเนี่ยมันค้างไปแล้ว แล้วรถมันพลิกคว่ำรถมันล้มนะครับ ตัวลิ้นเร่งชั้นที่2เนี่ย ECU จะเป็นคนสั่งปิด ปิดไปเลยนะครับ ปิดทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อให้เครื่องมันดับนะ อันนี้คือหน้าที่ที่ 1 ก็คือ safety นะครับ แต่หน้าที่ที่ 2 ของมันเนี่ย คือ traction control นะครับ อธิบายอย่างนี้ครับ รถตอนนี้ผมเห็นก็มีหลายรุ่นนะครับ ที่เป็นคันเร่งสลิง แต่มี traction control งงอะดิ มีเป็นสายสลิงแล้วมี traction control เนี่ย มันก็จะมี2เลเวลอีก เป็นเลเวลที่ตัดการทำงานเครื่องยนต์กับเลเวลที่หรี่ลิ้น ความหมายคืออะไร เมื่อ traction control ทำงานนะครับ หน้าที่ของ traction คือ drop กำลังเครื่องยนต์ทิ้ง ซึ่งเมื่อเราเปิดคันเร่งสุดด้วยสายสลิงเนี่ย เราไปห้ามมันไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดมันมีลิ้นไฟฟ้าชั้นที่2อะครับ ตัว ECU จะสั่ง drop ลิ้น พอเรา drop ลิ้นชั้นที่2ปั๊บเนี่ย อากาศมันเข้าน้อยลง กำลังเครื่องยนต์ก็หายไปนะครับ นี่คือ traction control อีกเลเวลหนึ่งที่มันเนียนกว่า traction control แบบพวก 650 หรือพวก Forza นะครับ พวกนั้นมันจะเป็นตัดกำลังเครื่องยนต์ทิ้ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลิ้นไฟฟ้าแบบนี้ 50% กึ่งไฟฟ้าเนี่ย มันจะหรี่ลิ้นเพื่อให้ traction control เนี่ยมันทำงานแล้วมัน smooth ลงนะครับ ก็มีหลายรุ่นที่เจอ Suzuki เนี่ยเจอเยอะนะครับ ที่เป็นลิ้นไฟฟ้า คาวาก็เริ่มเป็นแล้ว ใช้คำว่าเป็นน่าจะเป็น Z900 ตัวที่เป็นจอสี น่าจะเป็น traction control แบบนี้นะครับ ในส่วนอันต่อมาคือคันเร่งไฟฟ้าแบบ 100% นะครับ ซึ่งเจออยู่ตรงไหน ZX10 S1000 ปีเก่าๆนะครับ แล้วก็ Yamaha R6 MT09 นะ คือทุกคนจะสังเกตว่าก็ประกับคันเร่งมันก็เป็นสายสลิงนะครับ แล้วมันจะไปเป็นคันเร่งไฟฟ้าได้ยังไง นี่เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ อันนี้เป็นเรือนลิ้นเร่งของ R6 เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มันอยู่ในนี้ว่ะ มันเปิดไม่ออกอ่ะ อยู่ในนี้นะครับ นี่จะเห็นว่ามันอยู่ นี่ตรงนี้จะเป็นตัวหมุนนะ มันจะหมุนยังไงวะ หมุนดิ นี่ตรงนี้จะเป็นตัวหมุน นี่จะหมุนได้ นี่เห็นไหม มันจะหมุนได้ ซึ่งพอมันหมุนปั๊บเห็นไหมลิ้นเร่งไม่เปิด ความหมายก็คือว่าอีตัวเนี้ยเป็นคันเร่งไฟฟ้า 100% R6 09 ZX10 เป็นคันเร่งไฟฟ้า 100% แต่มันมีเพียงแค่ไอตัวสลิงเนี่ยครับมาดึงหมุนตรงนี้พอหมุนปั๊บมันต่อกับแกนไหนเห็นไหมมันต่อกับแกนตัวเซนเซอร์ TPS ซึ่งจริงๆอะครับแบบนี้มันจะเป็นคอนเซปต์เดียวกับรถยนต์ที่เขาเรียกว่า acceleration pedal นะครับก็คือเป็นเหมือนคันเร่งแบบที่ user ต้องการเร่งอ่ะแต่ว่าเร่งเยอะเร่งน้อยนะครับลิ้นเร่งเปิดเยอะเปิดน้อยเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นนี่มอเตอร์ชุดนี้นะจะไปคอยควบคุมลิ้นอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูโอ้ยเปิดไงวะ โอ้โหแล้วแข็งด้วยนี่อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่เห็นไหมพอเปิดปั๊บนี่ เห็นไหมมันจะเป็นมอเตอร์ควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้า 100% ECU สั่งเครื่องยนต์ได้ด้วยตัวเองหมายถึงถ้าเราอยากทำ Engine Warm Up นะครับ ECU สั่ง เร่งรอบได้นะครับสั่งเรื่องของการตั้งเดินเบาตั้งรอบต่ำรอบสูง ECU สั่งได้นะครับ Traction Control นะครับ ECU สั่งได้นะเพราะฉะนั้นคันเร่งไฟฟ้า 100% เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ที่ไม่มีการควบคุมโดยกลไกเลยนะครับการควบคุมโดยกลไกเนี่ยจะมาแค่สั่งงานตัวเซ็นเซอร์ TPS เท่านั้นและนี่ก็คือทั้งหมดของคันเร่งสายคันเร่งกึ่งไฟฟ้าแล้วก็คันเร่งไฟฟ้า 100% แตกต่างกันยังไงเคลียร์แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ใครสนใจนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถจักรยานยนต์รถบิ๊กไบค์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโอ้ยสัตว์เลอะมือที่หาย นี่พยายามขนาดไหนเนี่ยเอามาให้ตั้ง3รุ่น ไปแล้ว รถใครบ้างก็ไม่รู้